ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไป
เกิดว่าท่านในรี่ไหม
จะให้เก็บรักษา ยอดต้นต้นโพแล้ววันนี้แค่แล เห็น หน้า ฝากกับมาหัวใจของเธอ และดูทูโอโอวาย
เอ บี ซี
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V Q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 
ดับเบิลยู เอ็กซ์ ล่ะ
W X Y and Z
Black สีอะไร
และสีดำ
White สี
ไว้สี อะไร
White สีอะไร
ไว้สีอะไร
สีขาว
ไว้สีขาว
Yellow สีอะไร
Yellow สีเหลือง
Green สีอะไร
Green สีอะไร
สีอะไร
Green สี black ดำ
<laughs>